สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า หัวหน้าเบิ่งทรงผมใหม่ยายแต้ม มาเบิ่งทรงผมใหม่ ไปเก็บเห็ดผึ้งมาจ้ะพี่น้องจ๋า ไปเก็บเห็ดผึ้งมา วันนี้เฮาสิไปได้เห็ดมาแล้ว เดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งว่ายายได้ของอีหยังมาจ้ะ ส่งพัสดุหยังมาให้ ที่นึ่งเห็ดนะจ๊ะ เรามาลุ้นกันว่ามันสิใหญ่ส่ำใดนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวนะจ๊ะเนาะ กล้องลงก่อน มาเปิดกันเลยจ้ะ มาเปิดกันเลย ได้ละ มีดเฮา เปิดดู ส่งมาให้หลายมื้อแล้วล่ะจ้ะ แต่ว่าหั่นบ่มีเวลาเปิดเบิ่ง นะจ๊ะ มาเบิ่งกันเด้อ มาลุ้นกัน มาลุ้นกัน จะได้ใหญ่ส่ำใดเนาะจ๊ะเนาะ โอ้ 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 มันก็ดีแท้ ได้แนวอบเห็ดแล้วเด้อพี่น้อง ก็โอเคอยู่จ้า โอเคอยู่นะจ๊ะเนาะ นะ เสียงลูกชายเขาร้องเพลง มันเขามีความสุขชีวิตเขานะจ๊ะเนาะ ที่อบเห็ดนะจ๊ะ พี่น้องจ๊ะ ได้ คือบ่พี่น้อง งามบ่ งามบ่ เดี๋ยวสิให้เบิ่งคักๆ เบิ่งแนวอบเห็ดนะจ๊ะ แนวอบเห็ด ได้กินแท้ๆล่ะ ทั้งบ้านได้กินแท้ๆล่ะ ก็ยังว่า มีตั้งหลายชั้น อบเห็ด เพิ่นว่าอบเห็ดก็ได้จ้ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะจ๊ะเด้อ บ่เห็นหน้ายาย เพิ่นว่าอบเห็ดก็ได้ อบเป็นเนื้อแดดเดียว หมูแดดเดียวก็ได้จ้ะ อบผัก อบผลไม้ได้เบิดเลยจ้ะ นะจ๊ะ งามบ่พี่น้อง บ่ฮู้ว่าเขา พอดีเนาะจ้ะพี่น้อง พี่น้องจ๋า บ่น้อยบ่ใหญ่ปานใดเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย ลูกชายเขาร้องเพลง ศิลปินอยู่ในบ้านพี่น้องจ้ะ วันนี้เฮามาเบิ่งว่ายายได้เห็ดอีหยังมาแน่จ้ะ ได้หลายคือเก่าเด้อจ้ะ เด้อเห็ดเด้อ มื้อนี้ได้หลายเด้อจ้ะ เพราะว่า โอ้ย มันเฒ่าเบิดพี่น้อง มันเฒ่าเสียดาย บ่ซั่น โอ้ ได้หลายกว่านี้เด้อจ้ะเนาะ พี่น้องจ้ะ เที่ยว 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 อันที่ เพราะว่าได้หลาย เพราะว่ายายอันตัดขานะจ๊ะ ยายตัดขามันเลย เพราะว่ายายสิอบ ยายถือว่ายายสิอบเป็นดอกเป็นดอกไปเลยนะจ๊ะ อบเห็ด เห็ดไปเอามามื้อนี้ เห็ดนะจ๊ะเนาะ ยายสิเอาไว้ถ้าอบอย่างเดียวเด้อจ้ะ ยายบ่รอฝน เพราะว่าเห็ดช่วงนี้มันแห้งนะจ๊ะ มันบ่อมน้ำ ถ้าอบมันคือสิดีนะจ๊ะเนาะ นะจ๊ะ อันนี้ก็เห็ดเผิ้งแม่มด ว้าว ได้สองถุง ถ้าพอพี่น้องไปยามใดก็ได้ยามนั้นนะจ๊ะ เห็ด โอ้ โดนทับซ้ำเบิดนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้ไปคนเดียวเด้อจ้ะเด้อ ไปอักกินอักอยู่คนเดียว เดี๋ยวยายเอามาเบิ่งเห็ดกัน ได้หลายคือเก่า ยายสิมาแยกเห็ดเผิ้งแม่มดเนาะจ้ะเนาะ ยายเอามีดไปใส่ อันนี้เห็ดเผิ้งแม่มดจ้ะ ยายสิแกงกินมื้อนี้ล่ะจ้ะ นะจ๊ะ ยายสิแกงกินมื้อนี้ล่ะ เห็ดเผิ้งแม่มดจ้ะ แยกไว้ก่อนนะจ๊ะเนาะ สิแกงหรือว่าสิผัดดีจ้ะ แกงเนาะจ้ะเนาะ เนี่ย เห็ดเผิ้งแม่มดจ้ะ โอ้ ไปพ้อตอนที่กลับที่ออกมาพอดีเนาะจ้ะเนาะ ไปพ้อตอนที่ออกมาพอดีเลยบ่ได้ถ่ายรูปให้เบิ่งนะจ๊ะ เป็นหมู่นะจ๊ะเนาะ ถ้าตาบ่ดีก็เหลียวบ่เห็นนะจ๊ะ เห็ดเผิ้งแม่มด เพราะว่ามันอยู่กับใบไม้ มันสีมันคักอีหลีนะจ๊ะ สีมันคือกับใบไม้เลยนะจ๊ะ เบิ่งเห็ดเผิ้งแม่มดนะจ๊ะเนาะ โอ้ ปูปีกขาใหญ่ๆ เนาะจ๊ะ แม่นเบิดเด้อจ้ะ เด้อจ้ะ เห็ดเผิ้งแม่มด เห็นบ่ เห็นบ่ เห็ดเผิ้งแม่มดจ้ะ อันนี้เห็ดเผิ้งอันนี้เฮาดอก เห็ดเผิ้งแชทนัดดอก ฝรั่งไปเก็บหลายๆ พี่น้อง อันนี้เห็ดเผิ้งแม่มดจ้ะ ฝรั่งไปเก็บหลายๆ ยายมาได้ตอนสิออกมา ตอนสิกลับมานะจ๊ะเนาะ ดอกเห็ดยายนี่ ยายตัดขาไว้เบิดแล้วนะจ๊ะ ยายสิอบแบบนี้เลยนะจ๊ะ เห็นบ่พี่น้อง เห็ดเผิ้งแม่มดนะจ๊ะ มันก็เลยสิเป็นแบบนี้นะจ๊ะ อันนี้เห็ดเผิ้งหวานนะจ๊ะเนาะ เห็ดเผิ้งหวาน เห็ดเผิ้งหวานได้หลายดอกอยู่จ้ะ ตัดขาไปเบิดเลยนะจ๊ะเนาะ เห็ดเผิ้งหวาน ตัดขาไปเบิดแล้ว แม่นเบิดนะจ๊ะ เห็ดเผิ้งหวาน นี่ขามันออกมานะจ๊ะ เสียดาย หาเบิ่งเห็ดเผิ้งแม่มดไว้ก่อนจ้ะ มันมีเหลืออีกบ่ ยายสิแยกไว้ต่างหาก นะจ๊ะ เห็ดเผิ้งแม่มดนะจ๊ะเนาะ โอ้ย บ่มีแล้วจ้ะ เบิดแล้ว เห็ดเผิ้งแม่มดนะจ๊ะเนาะ สิแกงกินนะจ๊ะ สิแกงหรือผัดดีนะพี่น้อง มึงดู เห็ดเผิ้งแม่มดหลายแล้วจ้ะ เผิ้งหลายหลายนะจ๊ะเนาะพี่น้อง ถาดหนึ่ง สะออนบ่จ้ะ สะออนบ่ เนาะ มื้อนี้ยายก็สิมาเบิ่ง มาเฮ็ดเห็ดเฮาต่อนะจ๊ะเนาะ เห็ดเนาะ เฮาสิได้ล้างนะจ๊ะ ล้างแล้วเฮาก็สิได้อบนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้ยายก็มาโชว์อันเครื่องอบเฮาเนี่ยล่ะ พร้อมแล้วนะจ๊ะ เครื่องอบเราพร้อมแล้วนะจ๊ะ โอ้ย เป็นน้ำมูกนะจ๊ะ เครื่องอบเฮาพร้อมแล้ว อันนี้ก็สิล้าง สิอบเป็นดอกเป็นดอกไปสิเลยนะจ๊ะเด้อพี่น้องจ๊ะ เห็ดเผิ้งหวานก็สิอบนะจ๊ะเนาะ อบนะจ๊ะ อบเป็นดอกเป็นดอกไปสิเลยนะจ๊ะ เฮ็ดคือจั่งพวกเห็ดหอมเขาเฮ็ดกันนี่นะจ๊ะเนาะ ล้างอบไปเลยนะจ๊ะเนาะ รอกินเด้อจ้ะ ทางบ้านรอกินเด้อ ไปเก็บมาอบให้นะจ๊ะเนาะ ถ้าฝนตกมาน้ำมันสิหลายวะ ยายว่า ก็เลยตัดสินใจไปเอา บ่ต้องรอฝนนะจ๊ะ ตัดสินใจไปเอา เฮ็ดผมงามไปเข้าป่าเห็ด คือว่าพี่น้อง คือไหม คือไหม เอา ยายขอเฮ็ดเห็ดก่อนเนาะล่ะเนาะ เนาะพี่น้องเนาะ ขอเฮ็ดเห็ดก่อนเนาะจ้ะ เพิ่งกลับมาฮอดบ้านเมื่อย แล้วจั่งใดจั่งพ้อกันคลิปใหม่แล้วจ้ะเด้อ โอ้ยนะจ๊ะเนาะ มาเบิ่งใกล้ๆ มาเบิ่งใกล้ๆ